มารีเปิดปากครั้งแรกคบมาหนึ่งปีประทับใจพิชญ์ตรงไหน รักครั้งนี้ขอไปเรื่อยๆ ไม่หวานไม่หวือหวาอะไร ขอให้เป็นเรื่องของเราสองคน สำหรับคู่ของหนุ่มพิชญ์ กาไชย และนางเอกลูกครึ่งอย่างมารี เบรินเนอร์ ซึ่งตอนนี้คบหาดูใจกันมาร่วมปีแล้ว ไม่มีอะไรต้องปรับกันเพราะสไตล์ฝรั่งฝรั่งเหมือนกัน ทำทุกวันให้ดีที่สุด จะรอดหรือไม่รอดเป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งล่าสุดสาวมารี ได้ร่วมเปิดใจพูดคุยกับรายการฮาวเก้ง ที่มีหนุ่มพิชญ์และโยชิ ซีควินเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยมีบางช่วงบางตอนสาวมารี ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักว่าที่รับไม่ได้สุดๆ ในตัวคนรักคือการนอกใจ ถ้ามีคนอื่นคือเลิกตัดขาดทันที และทั้งชีวิตเป็นคนโสดแป๊บๆ พอคนมาจีบก็ชอบง่าย คุยแล้วรู้สึกว่าใช่ก็คบเลย ไม่สกรีนอะไรเยอะแยะเหมือนคนอื่น ทั้งนี้หลังจากที่ได้มารู้จักกับพิชญ์ มารียอมรับว่าฝ่ายชายนิสัยโอเค แต่ที่ประทับใจที่สุด คือการที่เขายอมเลี้ยงน้องหมาไฟรเดย์ให้ จนกลายเป็นโมเมนต์น้องหมาสื่อรักนั่นเอง